สบายดีพี่น้องปองไปไอ้ใส่ยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาและกับพี่น้องทางโซนยุโรปนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องตะดุยละมามาเว้าฟะผลงานได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ผลงานหนังสั้นพี่น้องเอ้ย มือในเริ่มทำการถ่ายทำแต่ก็ว่าก็มีเนาะก็มีไอ้ใส่ยิง อัน เอฟ ซี อะไรเนาะพี่น้องเพิ่นก็ มาเว้าเพื่อกำลังใจแล้วก็ อ่า บอกว่า เฮ้ยเอ็ดยาวๆหึนแนวว่าแต่ <laughs> โอ้มันก็สั่นโพดเพิ่นว่ากำลังเบิ่งพวก กะโอเคอยู่เพิ่นว่าเนื้อเรื่องกะ พอรู้เรื่องเนาะเบิ่งไปแล้วหลังคนก็อ่านแล้วเบิ่งอ่านแล้วฟังมีรู้เรื่องแต่ก็มีเป็นเผลอก็พอได้หัวนะ กะผลงานต่อไปก็คือหนังสั้นยูเซอร์มื้อนี้แต่ด้วยละมาฝะเนาะ มาฝากผลงานหนังสั้น ตอนต่อไปก็คือน่าจะเป็นตอนเอ่อ เมื่อกี้นี้ใหญ่มีทื่อทหารแล้วก็ออกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใหญ่มีทื่อทหารนะก็ใหญ่ใหญ่บ่ติดทหารก็รู้สึกว่า ละโอเคเนาะก็ยอดวิวก็ไปได้ประมาณนึงสำหรับสองน้อยๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮามีเว้าหลายเรื่องยอดวิวเนาะ เพราะว่าเฮาก็เข้าใจยอดวิวของเฮาประมาณนี้สี่ร้อย ห้าร้อยหลักพันนี่ก็โอ้ยสุดยอดแล้ว <laughs> สำหรับ อ่ายอดซับเฮาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ ไอ้เรียกว่าออกไปก่อนก็ร้อยกว่าก็โอเคอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่า ใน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 ความคิดของ ตะดุยเนาะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จใน ในด้านน้อยนึงบอกง่ายก็ดีมีเอ้ไอใส่ยิงเฮามาเบิ่งเฮามาฟังมาเป็นกำลังเจอเฮ้อละว่าง่ายก็ดีสำหรับคลิปนี้ตะดุยก็ละมาฟะมาเว้ามีมีเพื่อหลายดอกพี่น้องก็มาฟะ เพื่อพี่น้องทาเบิ่งอะนะ <laughs> คันละเว้าไปแล้วก็คือมาสกิดอันสกิดแน่ฮะนะ อันมืออื่นเด้อมือฮื้อเด้อก็ละปล่อย อ่าผลงานหนังสั้นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผลงานหนังสั้นตอนต่อไปก็คือ อ่าตอน พอได้หัว <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเพื่อแต่ด้วยจังคือเราพยายามเอ็ดหนังสั้นถึงแม้เจ้าของเรามีเก่งเรื่องนี้เนาะ ก็มีเก่งแล้วก็ มีหูจักสำหรับก็เอ็ดไปเขียนบทก็เขียนประมาณคร่าวๆหลังเธอก็ด้นสดอะไร พอได้หูนะพี่น้องคือยุคปัจจุบันนี้มัน ความเครียดมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ความเครียดฟังข่าวฟังเพื่อโอ้เครียดแล้วตอนนี้เขากำลังย้องกันเนาะ <laughs> เฮามีเว้าพื้นตรงนั้น โอ้เครียดหลายก็เลยว่าเฮาพยายามละเอียดเอ ในสิ่งที่เอเธอคนเบิ่งแล้วมีความสุขเอเธอคนเบิ่งแล้วได้อมยิ้มก็ คือคักนะคักในมาหูเจอว่าไงก็ดี สำหรับไอ้ สองของตะดุยเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้องเด้อฝากพี่น้องเฮาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอคันว่าอันเลอโอ้มีคักเด้มองนี้มึงคัก ติเตียนมาได้เด้อพี่น้องเด้อยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ยินดีตอบเนาะแต่มาส่งหลังนี่ก็ไม่ได้ตอบส่งแต่มาหูเจอ <laughs> เวหลายพี่น้อง <laughs> ทั้งเอสอัน YouTube ทั้งเอสโอ้เวหลายขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อคันตะดุยมีได้ตอบคอมเมนต์ก็ใส่แต่มาหูเจอลางคนก็ตอบลางคนไม่ตอบเนาะ กะก็มีแต่ ง่ายใส่ยิ่งกันเนาะกะที่เฮามาเป็นกำลังมกกำลังเจอกันแล้วก็ก็กดก็เฮาเจอกันหลังหลังคนก็โทรหากันอยู่ <laughs> คู่มือนะก็มีเป็นเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมาพาควรได้พี่น้องเนาะ อ่ากาตะดุยก็ขออนุญาตบาดคำเนาะขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องวงปลายเนาะขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อก่อนจบขอให้ใส่ยิงคู่คนเนาะอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีได้ความใครมีมีคุณพารักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันหมานเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ๊ายบายครับผม อย่าลืมพี่น้อง หนังสั้นยูเซอร์ตอน พอได้โห <laughs> พบกันเร็วๆนี้เด้อพี่น้องบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ